เปิด ห้า ดาราเลิกกับอดีตสามีแล้วสวยขึ้น กลายเป็นคนใหม่สวยปิ๊งจนลืมภาพเก่าๆของตัวเองก่อนหน้านี้ไปเลยค่ะ อันดับ ห้า นิวเคลียร์หรรษา หลังจากออกมาประกาศแยกทางกับอดีตสามี ดีเจเพชรจ้า ลดสถานะเป็นเพียงเพื่อนที่ดี และพ่อแม่ที่ดีของน้องไทก้าเท่านั้น ความสวยและออร่าเปล่งปลั่งของนิวเคลียร์ มีแต่จะทวีคูณขึ้นทุกที ล่าสุดคุณแม่คนสวยก็ไม่รอช้ามุ่งหน้าสู่ทะเล ทำเอาไฟลุกท่วมกันเลยทีเดียวกับลุคเซ็กซี่สดใส อันดับ สี่ กุ้งพลอย โสดแล้วจะทำอะไรก็ได้ ซึ่งขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยการเปลี่ยนชื่อก่อนจะพลิกโฉม เปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ จนสวยผิดหูผิดตา จากสาวห้าวกลายเป็นสาวใส และยังหันมาขยันสุดๆ เป็นหญิงแกร่ง ขยันทำมาหากิน หาเงินรัวๆ ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเก่า อันดับ สาม วุ้นเส้น สวยเสมอต้นเสมอปลาย ความแซ่บยังคงเพิ่มขึ้น หลังจากเลิกลากับสามี มักหากิจกรรมมาเติมเต็มให้กับตัวเองตลอดเวลา และดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี เข้ายิมออกกำลังกายไม่เคยขาด เรื่องอาหารก็เลือกรับประทานเฉพาะที่มีประโยชน์ ไม่แปลกเลยล่ะค่ะ ที่จะสวยดูดีขึ้นทุกองศา อันดับ สอง แอฟทักษอร สวยเด็ดกระชากวัยซะเหลือเกิน สำหรับเธอคนนี้ แต่ก่อนนั้นเป็นสาวหวานเรียบร้อย พูดน้อยนุ่มนวล ตรงกันข้ามกับปัจจุบันจะพูดน้อยต่อยหนัก และสวยมากๆ จนหนุ่มๆเสียการทรงตัวกันเป็นแถว เมื่อเจอรอยยิ้มหวานๆ อันดับหนึ่ง พิ้งกี้สาวิกา ชีวิตดีๆ กลับเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง พร้อมกับความสวยระดับนางพญาตัวแม่ และการวางตัวของเธอก็ส่งให้บุคลิกดูดีมีสง่างามมากกว่าเดิม อีกทั้งยังยืนยันว่าไม่อยากมีรักครั้งใหม่ ขอนั่งเลือกอยู่บนหิ้งให้ผู้ชายเสียดายเล่นดีกว่าค่ะ